สวัสดีค่ะ วันนี้คอนเทนต์ที่เป็นอะไรเป็นคอนเทนต์ที่เลิศปังมากแม่นะคะสำหรับคนที่อยากจะเคลียร์กับความรักเก่าที่เคยแย่มาก่อนเอาโอเคคอนเทนต์ชื่อว่าใครมีโอกาสได้กลับไปเคลียร์ความรักเก่าที่เคยแย่มากๆมาก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงหน้าเขา ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงหน้าเขา มาเลือกกองกันได้เลยค่ะกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สามโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะจำไว้ว่าเราเลือกกองไหนนะอ่ะก่อนที่จะเฉลยนะคะแม่ฝากแชร์หน่อยนะคะคนไหนที่แชร์แม่ขอให้มีความรักปัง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 ส่วนไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้มีความรักแหละแต่ขอให้คนแชร์ก่อนเนาะเพราะคนที่แชร์นะคะจะได้บุญค่ะเพราะว่าพอแชร์ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากได้คำตอบ ของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะได้ช่วยเขาเคลียร์ปัญหาคือได้บุญแน่นอนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าใครได้ไพ่กองไหนคอมเมนต์มาด้วยส่วนคนไหนนะคะราคาโปรนะคะโปรโมชั่นในการดูดวงส่วนตัวเนาะมีคนดูกับแม่เยอะมากตอนนี้ทะลุเป้าแตกมากคือบอกเลยว่าเจ็บคอเก้าสิบเก้าบาทห้าคำถามแบบโทรคอนะคะเก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบโทรคอนะทุกคนนะเข้าใจใช่ปะคะบอกเลยว่าคุยห้าคำถามแบบคุยคอเก้าสิบเก้าโคตรถูกเพราะฉะนั้นใครอยากเอาจริงนะเอายุคโควิดเราก็เลยแบบว่าเอาช่วยๆกันไปนะคะเจ็บคอด้วยเจ้ากรรมนายเวรด้วยโอ้ยหลายอย่างมากเลยนะคะโอเคค่ะมาเฉลยกันดีกว่านะคะว่ากองที่หนึ่งนะคะจะมีโอกาสได้เคลียร์กับความรักเก่าที่แย่หรือเปล่านะคะกองที่หนึ่งจะมีโอกาสได้เคลียร์ความรักเก่าที่แย่หรือเปล่านะคะ อ่ะบอกเลยว่าจริงๆได้เคลียร์ค่ะอันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์นะคะอะไรที่เขาเคยหลอกลวงอะไรที่เขาเคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจบอกเลยว่าเขาจะมาเคลียร์เขาจะมาเคลียร์นะคะว่าจะยังไงกับชีวิตเราเนาะเขาจะมาเคลียร์แต่ยังไม่ได้กำหนดนะจ๊ะเพราะเรายังไม่ได้ดูแบบลึกมากขนาดนั้นนะมาดูกองที่สองนะคะว่าเขาจะมาเคลียร์ไหมคะใครมีโอกาสได้เคลียร์กับความรักแย่ๆนะคะโอ้ ไพ่ใดนี้เลยบอกเลยว่าเขาแม่งคิดมากอันเนี้ยเขาอยากมาเคลียร์จริงๆจังเป็นเคลียร์แบบมีสำนึกด้วยนะเป็นเคลียร์แบบอยากปรับปรุงตัวเป็นเคลียร์แบบรู้แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูกรู้แล้วนะคะกงกรรมกงเกวียนได้เกิดขึ้นกับเขาแล้วนะคะโอเคอันเนี้ยเขาสำนึกจริงๆเดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์กับเราเนาะอืมมาดูกองที่สามค่ะว่าเขาจะมาเคลียร์ความสัมพันธ์ความรักแย่ๆที่ผ่านมาของเราไหมคะเขาเราจะมีโอกาสได้เคลียร์ไหมคะโอ้ บอกเลยว่าตอนแรกเขากะว่าเขาจะมาเคลียร์เว้ยตอนแรกเขากะจะมาเคลียร์แต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวตอนแรกใจเขามาแล้วใจเขามาแล้วแต่เขาคิดไปคิดมาอุ้ยยังไม่เคลียร์ดีกว่ากองนี้เขายังไม่เคลียร์นะคะแต่ใจเขาคิดแล้วว่าเขาอยากมาเคลียร์แต่ใจเขาคิดแล้วแต่เขาคิดว่านั้นก็ยังไม่มาดีกว่ากูมีปัญหานะคะเพราะเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดกับมือที่สามได้เพราะฉะนั้นยังไม่กลับมาเคลียร์นะคะสำหรับกองที่สาม